นักเรียนดูโจทย์ตัวอย่างนี้นะฮะ อันนี้ย้อนกลับจากที่ผ่านมา ที่ผ่านมา บอกว่าจุดอยู่ตรงไหน ให้เธอบอกคู่อันดับ แต่ตัวนี้บอกคู่อันดับมาให้ ให้เธอเขียนจุดก็คือเขียนกราฟ อย่างสอง สามแสดงว่า อันนี้น่าจะอยู่ใน quadrant เท่าไหร่ฮะ quadrant ที่ หนึ่ง x เป็นสอง y เป็นอะไรคะสามเพราะฉะนั้นน่าจะอยู่ที่นี่ฮะ ใช่ไหมนี่คือจุด สอง สาม quadrant ที่หนึ่งเนี่ย มันคือ บวก บวก x เป็นบวก y เป็นบวก ใช่ไหมฮะ พอมาคู่อันดับลบสาม หนึ่ง มันเป็นการบอกว่ามันอยู่ใน quadrant ที่เท่าไหร่ฮะ quadrant ที่ ที่ ลบสาม หนึ่ง quadrant ที่ สอง quadrant ที่สองอ่ะ quadrant ที่สองคืออะไร x เป็นลบ y เป็นอะไรฮะ บวก x เป็นลบสาม y เป็นหนึ่งเพราะฉะนั้นต้องอยู่ ตรงนี้ เห็นไหม x คือลบสาม y คือหนึ่ง ต่อไปสี่ลบหนึ่ง สี่ลบหนึ่งแสดงว่าอยู่ใน quadrant ที่ เหรอ สี่ฮะ quadrant ที่สี่เนี่ย x เป็นบวก y เป็นอะไรฮะ ลบ x เป็นสี่ y เป็นลบหนึ่งเพราะฉะนั้นอยู่ตรงนี้ ฮะดูไปสิ x คือสี่ y คือลบหนึ่ง สี่ ลบหนึ่ง ต่อไป ลบสองลบหนึ่งแสดงว่าอยู่ใน quadrant ที่ สาม x เป็นลบสอง quadrant ที่สามฮะข้อที่สามเป็นไง x เป็นลบ y ก็เป็นลบ x เป็นลบสอง y คือลบหนึ่งเพราะฉะนั้นอยู่ที่นี่ฮะ ใช่ไหมฮะ x คือลบสอง y คือลบหนึ่ง ลบสองลบหนึ่ง ทีนี้เธอดูต่อไปงั้นลบสองลบหนึ่งสองล่ะ จุดนี้เขาได้อะไรเอ่ย สอง x คือลบหนึ่ง y เป็นสอง x คือลบหนึ่ง y เป็นสองอยู่ตรงนี้ฮะ เห็นไหม x คือลบหนึ่ง y เป็นสอง เพราะฉะนั้นคู่อันดับ ลบหนึ่ง สอง ต่อไปอันหนึ่ง ข้อที่สองนะเนี่ยนะ สามลบสี่ สามลบสองแสดงว่า อยู่ใน quadrant ที่ สี่ x เป็นสาม y คือลบสองก็อยู่ตรงนี้ฮะ x เป็นสามดูนี่ y ไล่ซิคืออะไรอ๋อลบสอง แค่นี้แหละ คือง่ายมาก คำว่า quadrant คือจตุภาค มีใครสงสัยตรงไหนน้องอาร์มถามอะไรไหมครับ ไม่มีนะ